วันนี้เนี่ยเวลาพูดถึงค่าหรือตัวเลขที่นักลงทุนแบบ value investor ให้ความสำคัญเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวเลขนะครับ ค่าของ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการลงทุนของ value investor นะครับ ว่าเขามีเทคนิคและวิธีการดูงบการเงินหรือตัวเลขเนี่ยเพื่อช่วยเขาเนี่ยทำกำไรได้ยังไง ซึ่งวันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยที่ผมเจอนะครับเขามักจะถามว่าเฮ้ยอยากลงทุนแบบ value investor มันต้องลงทุนยังไง มันต้องอ่านงบการเงินยังไง หรือไม่รู้ว่าจะเลือกหุ้นยังไง วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการอ่านค่าต่างๆ ของนักลงทุนแบบ value investor ให้กับคุณ ซึ่งวันนี้เนี่ยเวลาพูดถึงค่าหรือตัวเลขที่นักลงทุนแบบ value investor ให้ความสำคัญเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวเลขนะครับ ค่าของ พี อี ซึ่งหมายความว่าไง พี อี นะครับมันคืออัตราส่วนที่บ่งบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อหุ้นตอนนี้เนี่ยกี่ปีมันจะคืนทุน ตัวที่ สอง ก็คือเรื่องของ พี บี วี พี บี วี คืออะไร อัตราส่วนตัวนี้ครับมันจะบอกถึงว่าเฮ้ยว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อหุ้นณตอนนี้ คุณลงทุนถูกหรือคนลงทุนแพงกว่าเจ้าของ อันที่ สาม คืออัตราส่วนที่เรียกว่า อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี คืออะไร อาร์ โอ อี เนี่ยก็คือ Return of Equity หรือพูดง่ายๆครับผลตอบแทนเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น อันที่ สี่ เราเรียกว่า อาร์ โอ เอ อาร์ โอ เอ นี่คืออะไร มันคือผลตอบแทนเมื่อเทียบกับ asset หรือทรัพย์สิน และจริงๆแล้วมันยังมีเรื่องของค่าของ ดี อี ต่างๆ แต่ว่ามันยังไม่สำคัญเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ที่สำคัญก็คือเรื่องของ สี่ ตัวนี้ มันจะมีเรื่องของ dividend yield ด้วยนะครับ แต่ที่นักลงทุนแบบ value investor มักจะดูนะครับ มันก็คือ สี่ ค่านี้พวก พี อี พี บี วี อาร์ โอ อี แล้วก็ อาร์ โอ เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณรู้คร่าวๆก่อนในวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยววิดีโอถัดไปเนี่ยผมจะมาพูดถึงว่าเฮ้ย พี อี มันคืออะไรและลงลึกครับว่าแต่ละตัวมีค่ามีมุมมองในการดูยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากรู้นะครับ อย่าลืมติดตามเพจไว้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ และไว้เจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอที่คุณดูไปเมื่อกี้เนี่ย คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วคุณอยากได้ความรู้ด้านการลงทุน แนวคิดดีๆในการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากให้คุณนะครับ กด subscribe ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อดูวิดีโอถัดๆไปนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันครับ